อย่างที่ทราบกันนะครับซีเกมส์ครั้งที่ 33 นี้เหลือเวลาอีกไม่ถึง 3 สัปดาห์ก็จะเปิดฉากขึ้นแล้วนะครับและแน่นอนครับทัพนักกีฬาไทยเนี่ยก็มุ่งมั่นอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าเป็นการแข่งขันต่อหน้าแฟนกีฬาชาวไทยด้วย
อืม
ซึ่งแน่นอนครับในเรื่องของเสียงเชียร์นะครับก็เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับที่จะขาดไม่ได้เพื่อจะส่งแรงใจให้กับทัพนักกีฬาไทยนะครับแล้ววันนี้ครับเกาะสนามข่าวเช้าของเราครับจะพาไปติดตามในประเด็นนี้กันครับกับสานพลังกองเชียร์ครับปัจจัยสำคัญที่ไม่แพ้ใครในมหกรรมกีฬาครับ
ในการแข่งขันทุกมหกรรมกีฬา นอกจากผลงานและความทุ่มเทของนักกีฬาทีมชาติไทยแล้ว อีกหนึ่งสีสันที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของประเทศ นั่นคือกองเชียร์ที่แสดงพลังให้กำลังใจอยู่ข้างสนามอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ความสำคัญของกองเชียร์พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน นี่คือพลังที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ และสามารถช่วยนักกีฬาพลิกเกมได้ในพริบตา ซึ่งในมหกรรมกีฬาซีเกมที่มีการชิงชัยกันอย่างเข้มข้น กองเชียร์ย่อมเป็นตัวแปรที่ส่งผลไม่น้อยเลยทีเดียว และเมื่อพูดถึงกองเชียร์ทีมชาติไทยที่ผูกพันกับการแข่งขันซีเกม ชื่อของท้าวดักแด้ไทยแลนด์คำทอง คือหนึ่งในภาพจำที่ชัดเจนที่สุดชายผู้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจและเสียงเพื่อเป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยในทุกสนาม และไม่ใช่แค่การแข่งขันในประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นกำลังใจที่เดินทางไปทั่วโลก
ครั้งแรกเลยที่ได้ไปสัมผัสในต่างประเทศนี่คือกีฬาซีเกมที่มาเลเซียครับปีนั้นคือกว่าจะได้ไปนี่แบบลำบากมากในการเดินทางครับก็คือเรามีความตั้งใจอยากจะไปครับต้องไปให้ได้ฮะเพื่อที่จะเป็นแรงใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยยังเคยมีหลายๆคนยังมีผู้ใหญ่หลายคนบอกว่าถ้าลำบากจะมาทำไมคือเรามองว่าเรามาเป็นแรงใจให้นักกีฬาทีมชาติไทยอุปสรรคตัวนั้นเราจะมองข้ามไปเราถือว่าเป็นการให้พรเราดีกว่านะฮะเพื่อที่เราให้เราได้มีกำลังใจในการสรรหาวิธีการยังไงที่จะสามารถไปเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยได้ในต่างประเทศครับทุกๆทัวร์นาเมนต์ครับก่อนที่มาเป็นกองเชียร์เราเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาการที่จะเป็นนักกีฬาทีมชาติได้ต้องเก่งจริงๆครับนะในเมื่อเราไม่ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติแต่เราสามารถ อยู่กับนักกีฬาทีมชาติได้ไปซ้อมกับนักกีฬาทีมชาติได้แล้วก็ไปช่วยในงานของสมาคมในการเป็นเด็กถูพื้นฟุตบอลบ้างไปเก็บลูกฟุตบอลเป็นไลน์แมนพอตอนที่เราเป็นเด็กถูพื้นปุ๊บเนี่ยตอนนั้นการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมที่บ้านเราเป็นเจ้าภาพเชียร์ถูพื้นปุ๊บแล้วก็เชิญให้คนที่มาร่วมเชียร์ทีมไทยไทยไทยแลนด์ทุกคนก็เฮสนามแล้วก็เรามีท่าทางสนุกด้วยครับผสมกับ entertain คนก็ชอบสนุกสนานครับก็ถือว่าเป็น จุดเริ่มต้นจุดหนึ่งในการที่ เป็นการเชียร์ระดับชาตินะ ในเมื่อเราเป็นตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไม่ได้แต่เราจะต้องมีธงไตรรงค์ติดที่ตัวเราให้ได้ฮะและติดที่หน้าติดที่หน้าอกเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวแทนประเทศชาติได้ก็เริ่มเชียร์ตลอดทั้งในประเทศและต่างประเทศที่มีการแข่งขันระดับนานาชาติครับจะไปตลอดทุกๆอีเวนต์ครับ
คำพูดของท้าวดักแด้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของกองเชียร์ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ชม แต่พวกเขาคือส่วนหนึ่งของทีม คือผู้เล่นคนพิเศษที่พร้อมจะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับนักกีฬาในสนาม ในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ 2025 ที่กำลังจะมาถึง ไม่ว่าคุณจะอยู่บนอัฒจันทร์หรือหน้าจอโทรทัศน์ ทุกเสียงตะโกนไทยแลนด์ทุกคำให้กำลังใจ จะถูกหล่อหลอมรวมเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะผลักดันให้นักกีฬาไทยสร้างประวัติศาสตร์และคว้าชัยในบ้านเรา
กีฬาซีเกมในครั้งนี้เราเป็นเจ้าบ้านอยากให้ทุกคนมาอยู่ที่สนามทุกกีฬาเลย
ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกคนด้วยค่ะ
ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็มาเชียร์พวกหนูได้นะคะ ฝากมาเป็นกำลังใจให้หนูกันเยอะๆนะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ
ร่วมส่งแรงใจเชียร์ทัพนักกีฬาไทย ในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ไทยแลนด์ 2025 กรุงเทพ ชลบุรี และสงขลา ระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมนี้ รวมพลังแรงใจสานฝันทีมชาติไทยสู่ชัยชนะ ขอขอบคุณ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย และกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ที่สนับสนุนการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาซีเกม และอาเซียนพาราเกมไทยแลนด์ 2025
ก็วางแผนไปให้กำลังใจเชียร์นักกีฬาไทยกันนะครับแข่งกันหลากหลายจังหวัดหลากหลายสถานที่นะครับชอบกีฬาชนิดไหนชอบนักกีฬาคนไหนก็ไปส่งแรงใจเชียร์กันเพราะว่าพวกเขาเนี่ยต้องบอกว่ากดดัน
ค่ะ อืม
มากๆเลยนะเพราะโดยเฉพาะการแข่งขันในบ้านเนี่ยหนึ่งสิ่งก็คืออยากจะโชว์ฟอร์มให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยได้รับชมกันแต่อีกหนึ่งเรื่องก็คือความกดดันที่พวกเขาแบกรับไว้อยู่นี่แหละ
ค่ะ อืม ค่ะแต่ว่ากองเชียร์ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะอย่างท้าวดักแด้เองเนี่ยเราเห็นมาตลอดเลยนะคะบริเวณข้างสนามก็จะเป็นคนที่สร้างสีสันนะคะจริงๆยังมีพี่ๆกองเชียร์อีกหลายคนนะคะที่จะติดตามไปตามข้างสนามต่างๆแล้วเราก็เชื่อว่าคนไทยเองเนี่ยก็จะส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาของเราสำหรับการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้ค่ะ
ถูกต้องครับผม